แม่พระไถ่ทาสที่เราฉลองในวันนี้ มีความเป็นมาตั้งแต่ในอดีต สมัยศตวรรษที่ 13 เกิดขึ้นเพราะว่าในสมัยนั้นมีทาสจำนวนมาก ที่ถูกพวกแขกซาเรเซน นะจับไปเป็นเชลย นะก็มีนักบุญท่านหนึ่ง กับกษัตริย์ แล้วก็อีกท่านหนึ่งร่วมกันตั้งคณะแม่พระไถ่ทาสนะภาษาอังกฤษ ก็ว่า Virgin Mary of Ransom นะก็ตั้งขึ้นมาเพื่อ จะได้ไปช่วยบรรดาคริสตชนจำนวนมาก ที่ถูก ขายไปเป็นทาส นะแล้วก็ความเป็นมานี้ก็เริ่มมาเป็นคณะพอเป็นคณะเสร็จก็เริ่มแพร่หลายไปที่ต่างๆแล้วก็ตั้งเป็นคณะแม่พระไถ่ทาส สำหรับในประเทศไทยแม่พระไถ่ทาสที่วัดคอนเซปชัญเกิดขึ้นตั้งแต่ในสมัยศตวรรษที่ 18 คุณพ่อท่านหนึ่งนำพวกเขมรมาอยู่ในประเทศไทยแล้วก็นำรูปแม่พระเนี่ยมาด้วยแล้วก็ช่วยให้คนมีความศรัทธาแม่พระรูปนี้ มีอายุประมาณร่วม 400 ปีเป็นไม้แกะสลัก ถ้าจะถามว่าแม่พระรูปนี้มีหลักฐานประวัติศาสตร์ที่ มีบันทึกไว้คือสมัย รัชกาลที่ 1 พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก 2325 คืออายุแม่พระที่อยู่ในประเทศไทยรูปเนี้ยเท่ากับ กรุงเทพ แต่อายุมากกว่านั้นก็คือประมาณ 400 ปี นั่นแหละครับ ชุมชนที่นี่ก็มีความภูมิใจ ที่เป็นวัดเก่าแก่ที่สุดในกรุงเทพ รองลงมาจากวัดอยุธยา อยุธยา 351 ปี ที่นี่ 348 ปี ใช่ไหมแล้วที่นี่ก็คือว่า มีศพของพระสังฆราช 3 องค์ แล้วอีกแง่หนึ่งก็คือว่าวัดเราติดวัดราชา บุษบกนี้ พระราชทาน แล้วมันก็เป็นที่รู้กันว่า ในชุมชนนี้ มีทั้งพุทธ มีทั้งคริสต์ มีทั้งเขมร มีทั้งยวนมีทั้งไทย อยู่ร่วมกัน แล้วก็มีโปรตุเกส แล้วตั้งแต่สมัยพระนารายณ์ ไหนพระนารายณ์ก็พระราชทานที่ดินให้ท่านลาโนจากอยุธยา มาอยู่กรุงเทพ ก็สร้างที่นี่มีโรงเรียน มีโรงพยาบาล มีบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้า วัดหลังนี้เป็นวัดหลังที่3เนี่ยอันนั้นงั้นทุกคนจะภาคภูมิใจว่าเป็นวัดเก่าแก่ที่สุดและคนทั่วโลกจะรู้จัก เดี๋ยวนี้ดู Google คนมาท่องเที่ยวก็มาวัดคอนเซปชันตลอดเลย Immaculate Conception แม่พระปฏิสนธินิรมนต์ แต่มันยาว คนก็เลยเรียกวัดคอนเซปชัน